อ่าตรง ครับ แต่ปัจจุบันนี้เราแกไม่ไปโรงเรียน เนี่ยนุ้ยที่ไปโรงเรียนนึงนี่แม่ว่าไอ้นุ้ยมาขอตังค์ที่พ่อ แล้วมาขอพื้นที่กูแล้วตังค์ก็อยู่ที่แม่มึงแหละ วันนี้แม่ว่าแม่ที่เอาตังค์นั้นไปทำทุนก่อน ทำทุนเลย เล่นแคง เล่นแคง ครับ แม่มึงเล่นไม่เคยแพ้เลย จำใจกูตามมันเลย ตามแต่ว่าแพ้ไม่นะ แต่ตื้อแพ้ไม่นะ แต่เรื่องแพ้ไม่นะอย่าที่แม่นาทุกวัน แต่เบี้ยแม่ป้าไม่มีแต่ก็กูทุกวันแต่ว่านาทุกวันไม่มีวันแพ้ แม่ว่าในวงปลายไม่มีใครนะแม่หรอก แม่แกล้งว่าเปือนอย่างนั้นไม่มีใครสู้แม่ได้สักคนนึง แม่มึงว่ากับ อย่าที่แม่มันเหยียด นุ้ยพอเอาเบี้ยมาแต่สักร้อยนุ้ยที่ไปโรงเรียน กูป้ามาร้อยหนึ่งว่ามาซื้อใบจากกับยาเส้น แล้วมึงเอาได้แล้วอะไรปืนได้ซื้อ วันนี้นุ้ยต้องเอาร้อยหนึ่งงั้นอาทิตย์ไม่พอ หรือไม่พออาทิตย์ นุ้ยที่แวะเซเว่นกัน ทำไรเซเว่น นุ้ยเจอชิคเล็ต ว้า เจอตำเรือชิคเล็ต ที่โรงเรียนเพื่อนว่านุ้ยปากมิ่นถึงนุ้ยต้องเจอชิคเล็ตไปอมเลย ก็นั้นแฟนไม่ให้เขาแก ว่ามึงอยากควายแต่นุ้ยตรง นี่แล้วปาตะก้า อานากาทุดยอดจริงมึงอย่าดีนั่น มีแควนไหนขึ้นปอดรีอย่างนั้น กูบอกไอ้อย่างนั้นจริงๆไม่เป็นที่ ในกระยุ่มจัดเตียนจริง แล้วมึงมี นานหรือไม่แควน มีเด็กขึ้นปอหนึ่งหนวดโดย ร้อยเกินลูกกู จะดีแม่กูหมดซ้ำยังไม่ จีบยิ่งไม่เป็นที เด็กกระยุ่มมันเร็วเหลือเกิน ปอดร่องมีแควนกันแล้วอ่ะโดย เที่ยงปอปออย่าอย่าด้วยอย่าด้วยอยู่แต่ปอเบียร์มาตะ ร้อยหนึ่ง หมอไปเอาเอาเอามาปักรูปไปกูหยัดไหนไป รูปยาไม่ปักรูปแล้ว กูแหละหน้าได้เรากับแม่มึงแล้ววันเย็น อย่าดิแม่มันเหยียดนัด ได้ปัดตัดไปหลายแดกแล้ว เดี๋ยวหนุ่ยต้องไปเจเว่น เออไปไหนก็ไปนะ เจอแต่บ้าเลยที่เกิดปากมิ้นกับ กินในยอดชมพูแล้ว กินได้นะพอยอดชมพูไอ้มิ้นเมื่อแล้ว ไม่เอาเดี๋ยวมันมิ้นเลย นี่หนุ่ยหนุ่ยว่างนี่หนุ่ยที่จอมจอมมวยนี่หนุ่ยที่เป็นนักมวยข้องครูประจำจันวะที่ให้หนุ่ยขึ้นจอกมวย ประกวดต่ออาทิตย์หน้า โอ้เออดีเลยเป็นนักมวย เออแม่นแล้วลูกผู้ชาย หนุ่ยที่จอกโจกแฟนกันให้แฟนเห็นว่าหนุ่ยเป็นคนเก่งเออ ต้องขยันเลยต้องพยายามออกกำลังกายเลยเป็นนักมวย ครับ ตึงพอรู้ไหมอ่ะไปเลย ว่าทำไมนักมวยทำไมนักมวยเวลาขึ้นเวทีถึงทำไมนักมวยจอกไม่ได้ โอ้ขึ้นเวทีแล้วต้องจอกให้ได้ละ เป็นนักมวยขึ้นเวทีจอกไม่ได้หรือ ตึงบอกว่าทำไมนักมวยขึ้นเวทีแล้วจอกไม่ได้ ปันปื้อเรา เนี่ยพอได้ที่ เอามาดูไม่ยอม เออ ใครก็ขึ้นเวทีจอกไม่ได้อะ มีคนเปิด ยูทูบ แปลคลิปตั้งโปถึงนักมวยจอกไม่ได้เลย แต่เปิดคลิปตั้งโปเลยปัดเรือจอกไม่ได้อะใช่ก็จับไม่ลงโอ้ เออ เลยมันกล้าใจละเรื่องมึงไอ้ตัว ถึงกันใจก็ที่กูถือไอ้ กล้องลึงไม่ได้เลย หรือติดติดก็ไม่มีแล้วอย่าบอกกับป้าไปไอ้กิ๊กกัน อย่าบอกกับป้าไปไอ้แควนเดียว หัวจูนไม่ไม่ไม่จูน ถึงใจก็ที่กูถือไอ้กล้องลึง ไปได้แล้วนี่เตะก็หรือก็ไม่มีหรือก็ก็ลงไง แม่แม่ว่าแม่ยืมก่อนอืม ช่วย ช่วยจานไหนมึงอย่าตีแม่มึงอย่า โอ้ใจก็ลุกไป เล่นไปจะแล้ว แม่ว่าเดี๋ยวแม่ถือไม่ให้ไม่ต้องว่างแม่เล่นแกงนะ อืม อย่าดีแม่มันเหยียด วันเย็นต้องเคลียร์กับกูที่ไอ้เมียเหยียดแม่นี่จริง กูจะได้ปากลิ้นให้ด้วยเลย ไม่เอาเลยแม่อย่าทำปอเออปออย่าทำแม่ กี่วันแล้วแม่มึงเอาใจก็ไปใกล้ ห้าวันแล้วอืม ถึงใกล้ว่าจำน้ำอ่ะ เอาไปใกล้ว่าจำน้ำ แม่ว่าแม่เอาไปจำนำที่ร้านทอง เดี๋ยวกูไปไทยให้ ร้านทองอะไร ลี่เกียววัด อะไรวะ แม่ว่าร้านทองลี่เกียววัด เจ็ดแม่เจอหน้ากลาดนะ เจอแม่หน้าเก้าแก่เลยลี่เกียววัด อยู่ตรงไหนแล้วร้านลี่เกียววัดอยู่เตตันเลี้ยงกัน ข้างร้านทองนายกโนเน่น มีกันร้านทองนายกโนเน่กับมึงโล ว่าอยู่ที่จนแล้วจะไอ้ร้านทองนายกโนเน่ อ๋อลืมอืม ลี่เกี่ยววัดนะ กล้องโนเน่กับ ร้านร้านทองเหมือนใจครับอยู่ติดกันแล้วกับร้านทองนายกโนเน่ร้านทองลี่เกี่ยววัดเออลี่เกี่ยววัดกับลี่เกี่ยววัด